คนที่เล่นกับเราด้วยก็เจ้าของรหัสครับ มันเล่นล็อกซี่ และตานี้มันพราวมาก ก็พยายามโป๊กไปครับ เราพยายามดูตลอดนะ จริงผมก็มาโคกับเพื่อนตลอดนะ เล่นแกบ่นมันบ้างด่ามันบ้างฮ่านะ แต่ผมพยายามรักษาระยะห่างครับ ตอนนี้เพื่อนผมก็พยายามเล่นอยู่ เล่นได้เท่าที่เล่นนะครับนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ แต่มีหน้าเขาเล่นเป็นนะครับที่เพื่อนผมรู้สึกจะโดนระเบิด โดนเอ็กคิวเศร้าหลีอยากเศร้าหลี ร้องเลยร้องเลย ฝั่งตรงข้ามก็มีดีแลกฝั่งเขาก็มีนะครับ ก็ดีแลกเขาเติมบนนะ ส่วนดีแลกฝั่งเขาก็เติมล่าง เข้าอยู่แต่ไม่เป็นไรไม่ถือว่าน้อยใจ กลับบ้านถ้าวับส่วนตัวมองว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ไม่แย่อะไร สำหรับใครเป็น main เทลก็จับจ่ายไอ้สอยได้นะแต่เจ้าของรหัสมัน main เทลให้ผมว้าไปมันบอกไปเดินวะ อย่างเงี้ยแหละ กรีดร้องกรีดร้อง ก็ชิวๆครับตานี้ ก็เป็นในส่วนของเทลอนาถ เทวนาถเทวนาถ นี่ถ้ามัมมี่ของเทวนาถมาได้ยินนี่ผมจะโดนโดนว่าป่ะ ไม่โดนใช่ไหมเออตามนั้นแหละ ก็เข้ามานี้ครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะจริงๆตานี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากตานี้เรารู้สึกว่าเราจะได้เปรียบเยอะนะ เรื่องของเอ่อ support ฝั่งเราด้วยอืม support ฝั่งเราก็เก่งนะครับก็เป็นในส่วนของกล้าเล่นล็อกซี่นะถูกปรับมาใหม่นะทั้งสองตัวเลยเพียงแค่ว่าเทลคือ buff ส่วนล็อกซี่คือ rework skill ultimate แค่นั้นเลย จับได้สูงสุดห้าคนโกงอยู่นะ เนี่ยแต่นี้บอกว่าให้เพื่อนได้เข้าไป พี่ได้ไงน้องประมาณนี้ จริงเล่นได้ครับชิวๆตัวมันก็ถ้าเล่นคู่กับเพื่อนนะเก่งครับเทวนาถก็กดโซโล่เหนื่อยหน่อยนะ อาจจะต้อง ก็ให้คุกกี้ทำนายกันอันนี้เพื่อนทั้งง่ายนะครับ <laughs> ผมยังบ่นกับเพื่อนผมอยู่เลยว่าเอ๊ะเราเล่นตานี้รู้สึกเหมือนกับว่าเราเอาไว้เล่นอย่างนี้แล้วมันแปลกๆนะเพื่อนผมโดนนะครับ หนักมากนั่นไง แต่ที่ผมเตือนมันไว้บอกว่าเลือดน้อยถ้าโดน นะ Genesis Blast นี่เตกเลยนะมันไม่ฟัง มันอยากลงโค้ง ก็ก็เจ็บไป อันนี้เพื่อนผมนะครับชื่อก้านะเจ้าของร้านนี่แหละ ไปเล่นละลอง อยากฮานะ นะครับก็ พยายาม พยายามเดินแล้วก็ ดูดีๆครับ พุ่มไหนที่ไม่ชัวร์ก็พยายามกดสองเช็คนะเพราะว่าสองเวลาโดนคนเราจะวิ่งเร็วนะครับอันนี้ก็ผมก็ขอดอยบูหน่อย ชิมหน่อยดิ รสชาติของเบลอ ฮาแล้วตานี้บอกเลยถ้าสมมติว่าได้ยินเสียงกานี่คือ ฮากรีดร้องอ่ะจริง คนที่กรีดร้องไม่ใช่กานะผมนี่แหละกรีดร้อง อืมแล้วเป็นกาเสียง